ชมรมพสบจังหวัดนราธิวาสเข้าเยี่ยมปลอบขวัญร่วมให้กำลังใจแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ วันนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมรมพสบจชต มอบหมายให้พสบจังหวัดนราธิวาส นำโดยนายอำนาจตันธนวงศ์ประธานพสบจังหวัดนราธิวาสเข้าเยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจมอบกระเช้าของเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่และประชาชนผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดที่แฟลตตำรวจอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสจำนวน สิบ ราย ณ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ผู้ได้รับบาดเจ็บและญาติมีขวัญและกำลังใจดีและขอขอบคุณความห่วงใยมาณที่นี้ในการนี้ชมรมพสบทบร่วมมอบเงินเยียวยาจำนวน สองหมื่น บาท เพื่อเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ